ทำไมเขาพูดอย่างนั้นน่ะ Why do they say
All right, boys, let's let's call it a day.
Okay, let's call it a day.
เรียกว่าหนึ่งวัน ฝรั่งพูดแบบนี้ ก็ดูงงๆใช่ไหมคะ สำนวนนี้หมายถึง พอกันเถอะ เลิกงานกัน ทำมามากพอและพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อค่ะ To stop what you are doing right now because you think you have done enough. แต่ว่าทุกคนคะ กิฟก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมมันจะต้อง call it a day เท่านั้น Here is the story behind this idiom. กิฟเคยได้ยินมาว่าสำนวนนี้เนี่ยถูกใช้เมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ หลังจากที่นักเขียนท่านหนึ่งได้นำคำว่า call it half a day ไปใช้ในหนังสือของเขา เพื่อบอกให้เจ้านายทราบว่าเขาได้ทำงานมาครึ่งวันแล้วนะ ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านได้แล้ว ซึ่งการเดินทางกลับบ้านแต่ละครั้งก็จะใช้เวลาครึ่งวันเลยค่ะ เพราะว่าสมัยนั้นยังเดินทางด้วยม้ากันอยู่ หลังจากนั้นไม่นานผู้คนก็พูดเพี้ยนไปเพี้ยนมา แล้วก็มีการปรับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย ก็เลยกลายเป็นสำนวนที่ว่า call it a day เพื่อเป็นการบอกให้กับคนในบริษัทได้รู้ว่าหมดวันแล้วนะ ถึงเวลาเลิกงานแล้วค่ะ และถ้าสำหรับใครที่ทำงานในช่วงกลางคืนก็สามารถเปลี่ยนเป็น call it a night ได้เหมือนกันค่ะ For example, I'm getting a bit tired now. Let's call it a day. ฉันกำลังรู้สึกเหนื่อยแล้วอะเลิกงานกันเถอะ ใครมี idiom ไหนที่น่าสนใจที่อยากให้เรามาพูดคุยกันอีก สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ And that's it for today. Bye.
ถ้าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ชอบเนื้อหาแบบนี้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของฝรั่งอั่งม้อ ให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะ Happy learning!